เธอกับฉันเราก็เพื่อนกัน ใจเรานั้นผูกพันกันเรื่อยไป มีเค็มมีหวานผสมผสานใจ ไม่จางหายเลยคำว่าเพื่อน
ใส่กะทิเติมน้ำตาลไป อย่าลืมไปเติมใจให้กันและกัน
สุขหรือทุกข์รสชาติร่วมฝ่าฟัน เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นุสบาปุณกันค่ะ
ผม Sornram เทพิทักษ์ครับ
พบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ ในรายการ
ปลากริมไข่เต่าคร
รายัการที่มีสาระดีๆนะคะ
บ
บนพื้นฐานของคำว่าเพื่อน
เพื่อน ครับผมนี่ครับคุณนุสบาครับ
จ้ะ
การถ่ายทำภาพยนตร์ละครเรื่องนึงเนี่ย
ค่ะ
จะมีแค่พระเอกหล่อๆกับนางเอกสวยๆเนี่ยคงจะไม่ได้
มันก็ไม่ครบ
มันไม่ครบเครื่อง
อืม
มันต้องมีใครบ้าง
มันต้องมีหลายอย่างนะ พระรองเพื่อนนางเอกเพื่อนพระเอกตัวร้ายดาวร้ายโจรผู้ร้ายตัวตลก
อืม ครับแต่ละเทปของเราที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะมาครบทุกอย่างละ
อืม ค่ะ แต่ขาดอยู่นะ
อันนี้สำคัญมากเพราะเห็นนุสบาแต่งตัวแล้ววันนี้
ใช่ เพิ่มสีสันให้กับลำตัวและลำคอ
แขกรับเชิญของเราไม่แน่จะเป็นสุภาพสตรีครับต้องเป็น
ใช่สิคะ
ต้องเป็นสุภาพบุรุษ
ไม่งั้นจะมาเป็นสีสันอย่างนี้เหรอ
วันนี้ครับพระรองที่มีความหล่อไม่รองใคร
โอ้และยิ่งเป็นพระรองที่แบบว่า
จะมา
หล่อหน้าใสมากนะคะ
อย่า
เห็นออร่ามาแต่ไกลเลยเนี่ย
ครับ ฮะ
ไอความแสงสว่างพวกนี้เนี่ยนะคะ มันทำให้พระเอกบางคนเนี่ยหวิดดับ
เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า
ช่วงที่หนึ่ง แตกคอ
โอ๊ย หนุ่มมากเขาจะมาไหมเนี่ยน้องๆเนี่ย
โอ้โหมาสิหนุ่มนัดกับมือเลยโทรไปเนี่ยแต่ละครเขาเยอะยังไงก็ต้องมาแน่ไม่ให้นุชมายืนรอตากยุงอย่างนี้หรอก
ดูสิ ตบยุงจนขาเขอลายหมดแล้วเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยหนุ่มยุง
ไหน โอ๊ยไหนยุง
อ๋อมันหลุดไปแล้วมันหล่นไปแล้ว
โหเนี่ยรอน้องนะฮะเนี่ยตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นเวลานะครับสามทุ่มแล้วฮะเนี่ยต้องมายืนรอนะครับยุงก็เยอะแถวเนี้ย
อืม เฮ้ยยุงอีกตัว มันมีจริงๆ
ยุงมันเยอะแต่มันไม่ได้ก่อแถวหน้า
เฮ้ยอีกตัวหนึ่ง เป็นอะไรไหมเปล่าเฮ้ย
พี่นุชครับ พี่นุช พี่นุช เออพี่นุชจ๋า
เฮ้ย อุ้ย
เออ
อะไรอ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแหมนี่อุตส่าห์จะเป็นมุกแอบหลับอยู่
ไม่จริงอ่ะ <laughs> เมื่อกี้แบบ อะไรอย่างงี้ <laughs> มีซื้อน้ำลาย
บอกเลยสิอายเขา
<laughs> นี่รอนานขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ก็รอโอ้โหรอจนกระทั่งกางเกงนี่มันหดขึ้นไปซะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
และวันนี้ค่ะแขกรับเชิญปลากริมของนุชนะคะคนพิเศษเลยคุณเอ็มอภินันท์นี่เองค่ะสวัสัดีค่ะขอบคุณมากเลยนะคะที่อุตส่าห์ซิ่ง
<laughs> สวัสดีคร บสวัสดีครับ โอ้ยินดีครับ
ปรึ๊ดมาถึงหน้าสตูให้
<laughs> โอ้ยินดีเลยรายการนี้ดูอยู่
ดู
แล้วก็แบบว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้มาออกเนี่ย
เพชรชี่เพชรชี่ไม่มาสักที เพชรชี่ถ่ายละครอยู่เนี่ยเออ คนหล่อๆทำไม
ขอบคุณครับ
พี่หนุ่มสวัสดี
โอ้โหสวัสดีครับเพชร
เห็นเรียกก็เลยรีบมา
นี่ นี่กำลังจะโทรหาน้องเพชรอยู่พอดีเลยครับ
เออ
เป็นยังไงมาจากกองถ่ายละครเลยใช่ไหม
มาจากกองถ่ายละครเลยครับ
เรื่องอะไรครับ
เพียงใจที่ผูกพันนะ
ของใครครับผม
ของแม่ก้อยครับ
ของแม่ก้อยนะฮะ
อ่าเคยไปเล่นกับของแม่ก้อยไหมครับ
ยังเลย
ลองดูครับ
พี่โดนจองคิวไว้ตอนตุลาคม
อืมเรื่องอะไรครับ
แม่ก้อยกับพี่ปิ่นใช่ไหมทีวีซีน
ใช่ใช่ อ่า
ของพี่เงาพราย
โอ้ยไฮโซ
นัดไว้แล้วอาจจะได้เจอกันอีก
หวังว่าครับผมเอาคาดหวังว่า
นะครับเดี๋ยวต้องขอแนะนำวันนี้นะฮะไข่เต่ารับเชิญของผมนะครับ
ครับผม
คุณเพชรกรุณพลเพียรสุวรรณนะครับ
กรุณ สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยวันนี้วันนี้วันนี้เทปของพี่เนี่ยเขาเรียกใช้ชื่อเทปว่าเป็นปลากิมไข่เต่าเทปพระรองแต่ไม่รองเรื่องความหล่อ
อืม
ถามเอ็มนิดนึงสิว่ารู้จักเพชรมานานยัง
ก็หลายปีแล้วเหมือนกันครับ
นานแค่ไหนแล้วหลายปี
เอ่อสามสี่ปีที่ที่ที่เริ่มสนิท
เข้าวงการเข้าวงการมาสนิทกันในตอนที่เข้าวงการแล้วใช่ไหม
แล้วฮะแล้วคือคือรู้จักแบบแบบผิวเผินมาสักระยะใหญ่แล้วแต่ว่าเริ่มมาสนิทเมื่อไม่กี่ปีหลังมานี้อือฮึ
อ๋อ อ่ะฮะ เออ แล้วเพชรเขาเป็นคนยังไงอ่ะอ่ะพูดถึงนี้แล้วต้องถามว่าใครเจ้าชู้กว่ากันเนี่ย
โอ้ยเรื่องนี้นี่ไม่ต้องบอก
รู้อยู่แล้ว
<laughs> รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว
ผมนี่เอง
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ก็ต้องเป็นกรุณอยู่แล้วฮะ
อ๋อจริงเหรอ
อืม ไม่หรอกเขาเขาเขาดูแบบว่า
ดูเหมือนเอ็มน่าจะเจ้าชู้กว่านะ
เขาเนี่ยไม่ได้เจ้าชู้แบบนั้นหรอกก็แค่แบบว่ากระล่งกระล่อนนิดหน่อยเวลาพูดจาอะไรอย่างเงี้ยก็
สาวเยอะอะไรเงี้ยเหรอ
อ่า คารมเป็นต่อรูปแบบเป็นรองไง
รู้ใช่ไหมฮะว่าอีกฝั่งหนึ่งปากิมเนี่ยคือคุณเอ็ม
รู้สิครับ
คุณเอ็มเนี่ยเขาเป็นคนยังไง
โอ้ยคุณเอ็มนี่ต้องบอกว่า
นิสัยเขาอะ
จริงๆเขาเป็นคนที่ถ้าดูจากทีวีเนี่ยคนอาจจะคิดว่าเขาแบบเฮ้ยต้องเป็นคนที่นิสัยไม่ดีแน่เลยเพราะชอบเล่นบทร้าย
เขา แล้วไม่แล้วเขาชอบบทที่เขาได้คือต้องนิ่งๆเก๊กๆหน่อย
ใช่ เก๊กๆหน้าดุดุตลอดเวลา
แล้วก็ผู้หญิงเยอะ
อืม
ตัวจริงเขาเป็นอย่างนั้นไหมครับ
ไม่เลย
ฮะ
จริงๆ เป็นแบบหน่อมแนม
จริงป่ะ
เรียบร้อยสุภาพจนผมชักไม่มั่นใจในตัวเขาแล้วครับ
คือ คือคือคือเอ็มกลับกลายเป็นคนที่เรียบร้อยแต่คนที่แบบกระล่อนคือเพชร
ถูกครับ เฮ้ยไม่ไม่ไม่กระลอด เขาเรียกว่ามีชีวิตชีวา
อ
เมื่อก่อนผืมก็ไม่ใช่คนอย่างนั้นผมก็เป็นคนนิสัยเหมือนเอมจนผมมาไปเล่นคู่กรรมนะครับแล้วเจอพระเอกเรื่องคู่กรรม
ม เจอใครนะครับ
คุณ Sornram นี่แหละครับ
เฮ้ยผมเล่นเป็นใคร
โกโบฮิ
ไม่ใช่คุณไปเจอหมอโยชิกันชัย
ที่วิ่งหนีระเบิดตลอดเวลา
เจอพี่หนุ่มกัน เจอพี่หนุ่มกรรชัย ตอนนั้นเพชรเล่นเป็นอะไรนะ
วนัทวนัท
เขาก็จะไม่เปิดโอกาสตัวเองให้กับคนอื่นเหมือนกัน เขาจะผูกมัดตัวเองไว้ด้วยหัวใจรักของเขา เขาไม่อยากเป็นอย่างหิ่งห้อย ที่จุดโคมตามหาวิญญาณของนางลำพู ที่หายไปในแม่น้ำ
คุณมนัสคุณมาแย่งคุณเบนซ์ไหมนี่
ถูกต้องครับแล้วคุณก็แย่งกลับคืนไปไงครับ
เห็นไหม ไม่ใช่เขาตกเป็นของมิกไปแล้ว
เหรอแล้วเขามีแบบจุดอ่อนอะไรบ้าง
จุดอ่อนของฉันอยู่ตรงที่หัวใจ
จุดอ่อนของฉัน <chuckles> ของเพชรของเพชร
ไม่ใช่ ของเพชรของเพชรจุดอ่อนนะฮะ
อืม ใช่
เขาเป็นคน ขี้ใจน้อย
อ๋อเหรอ
เออ
ผู้ชายเนี่ยนะขี้ใจน้อยด้วยหัวล้านนะเปล่าอ่ะ
เป็นคนขี้ใจน้อยอาจจะดูไม่รู้หัวไม่ล้านหัวยังไม่ล้าน
จริงเหรอเออดูเขาไม่รู้เนอะดูเขาแบบนุ่มๆใจด
เออเออ เออ เป็นคนี ใช่ดูดูเหมือนจะแบบว่าเป็น
ใจกว้าง
คือจริงๆเขาเป็นคนอารมณ์ดีก็แล้วก็ขี้เล่นมีมุกตล่กโปกฮาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะซีเรียสแอบคิดเยอะอยู่ข้างใน
อ่าฮะ ใช เออ เหรอ
อืม
งั้นมีเรื่องราวอีกเยอะแน่เลยสำหรับเพื่อนคนนี้เนี่ย ใช่ไหมเพราะว่าไม่ค่อยเห็นทั้งคู่มาออกรายการแบบเปิดตัวเป็นเพื่อนสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> ก็มีฮะมีอยู่มีอยู่ ไม่เคยเลยครับไม่เคยเลยไม่เคยเลยเออเออ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในช่วงหน้านะคะในสตูค่ะรับรองว่ามีหลายคนที่ยังไม่รู้
ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนเพราะว่าส่วนใหญ่คนจะเข้าใจว่าเพชรเนี่ยเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกับจะมีเสนาลิง
ใช่ อ่า
นะครับมีคุณอ๊อกกิรติแล้วก็จะมีคุณจ๊อบนิธิ
พี่ออกกิรติ อืม ถูกต้องครับ
นะฮะเป็นชุดปฏิบัติการ พยายามทำทุกอย่างที่จะเกิดอะไรก็ได้ที่เป็นเดียวสี่คนนี้แต่ไปรู้จักกับเอ็มเนี่ยคือส่วนตัวถูกป่ะ
ถูกครับถูกถูก
ไปรู้จักกันได้ยังไงครับ
รู้จักเนี่ยมันมีเรื่องกันก่อน
มีเรื่องเดี๋ยวนี้ว่าไม่ไม่ไม่มันแน่เลย
อ่า
พี่ว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราไปเล่าในรายการดีกว่า
ทำไมครับ เออนี่เรื่องยาวเรื่องยาวเดี๋ยวเวลาพี่เนี่ยมีพอไหมครับประมาณสัก
เนอะว่าไป
สามสี่ ชั่วโมง
เทปเพชรนี่พี่ให้สามเทปเลยนะ
เดี๋ยวคนดูเปลี่ยนช่อง
นะครับไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันครับ
เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า